หดเห็ดนะครับ หนาเห็ดมันแห้งนะครับ อันนี้ผู้ซอยนะครับเนี่ยผู้ซอย เราต้องทำให้มันเป็นฝนนะครับ เป็นขุยๆ อันนี้สิขึ้นหนาสองนะครับ แต่อันนี้พอท่านขึ้นมืออื่นมือฮื้อเด้อสิเปิดพุ่นนะ อันนี้เราสอนนักเรียนนะครับ ชั้นมสองนะครับ โรงเรียนบ้านสว่างโนนแดงนะครับ รดน้ำเห็ดนะครับ มาเรียนเห็ดนะครับ หดแบบนี้เด้อลูกพี่ อย่าไปหดใส่เด้อ เออหดใส่หนาจะคล้องน้ำ อันนี้ หนาเห็ดนะครับ โดนตรงๆไม่ได้นะครับ เห็ดจะเสีย เราต้องลดแบบฝอยๆนะครับ ตัวนี้ก็คือกันเด้อครับ ตัวนี้เราต้องทำให้เห็ดมันเย็นนะครับ ตอนนี้เห็ดบ่เย็นนะ กรอกน้ำใส่มันเด้อครับ ให้มันเย็นนะครับ ลูกพี่เล่าเห็ดใหม่เบิดแต่เช้า เอ้า
เอายังบ่
เอ้ย
<laughs>